ถ้าเจอที่ BSL Clinic ตั้งแต่แรกเนี่ยก็คิดว่าปัญหาทุกอย่างก็น่าจะจบไปตั้งนานแล้ว ค่ะ สวัสดีค่ะ ออม จิรดา รุสวัสดิ์ค่ะ ก็ที่สำหรับมาที่ BSL Clinic นะคะ ก็มีปัญหาเรื่องของสิวอุดตันค่ะ แล้วก็สิวอักเสบบ้างเล็กน้อยค่ะ สิวอุดตันที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือจะมีบริเวณที่แก้มค่ะ แล้วก็หน้าผากสำหรับปัญหาสิวที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่ามันก็คืออยู่บนใบหน้าของเรานะคะ แล้วก็พอเรารู้สึกว่าหน้าเรามันไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทำให้เราไม่มีความมั่นใจในการออกไปข้างนอกออกไปเจอคน รวมถึงเวลาแต่งหน้าคือแต่งหน้ายากแล้วก็มันจะเห็นรอยได้ชัดเจนค่ะสำหรับที่ BSL Clinic นะคะ ก็ไป search เจอค่ะในอินเทอร์เน็ต เพราะว่าหามาหลายที่แล้วแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อ่านดูรีวิวนะคะในเว็บไซต์ แล้วก็รู้สึกว่าดูตรงกับปัญหาที่เป็นอยู่ค่ะ ก็เลยลองเข้ามาปรึกษาที่นี่ดูค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับออมอีกแล้วนะคะ ก็หลังจากที่รักษาที่ BSL Clinic นะคะ ก็ทำให้ผิวหน้าเนี่ยดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ทั้งในเรื่องของสภาพผิวนะคะ โดยรวมที่ผิวไม่ค่อยแห้งนะคะ ก็คือสิวอุดตันเนี่ยก็ลดลงมากๆค่ะ แล้วก็รวมถึงรอยแดงรอยดำต่างๆบนใบหน้านะคะ ก็จางไปเยอะมากๆค่ะด้วยสภาพผิวที่ดีมากขึ้นนะคะ ก็ทำให้การแต่งหน้าเนี่ยติดทนมากขึ้นค่ะ เวลาออกไปข้างนอกเนี่ยก็ทำให้ความมั่นใจเวลาออกไปเจอผู้คนต่างๆ มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ ทั้งเพื่อนแล้วก็ครอบครัวทุกคนรอบข้างที่ได้เจออะไรเงี้ยค่ะ ก็คือจะทักหมดเลยว่าช่วงนี้เนี่ยดูสดใสขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ คุณหมอที่นี่นะคะน่ารักมากๆค่ะ เรียกได้ว่ามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของปัญหาสิวแล้วก็ปัญหาผิวนะคะ แล้วก็รวมถึงใส่ใจในรายละเอียดมากๆค่ะว่าการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เพราะว่ามันจะมีผลต่อการรักษาสิว มีผลต่อสภาพผิว แล้วก็ปัญหาของผิวที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอที่นี่นี่ก็คือดูแลแล้วก็ใส่ใจดีมากๆค่ะ ก็สำหรับใครที่มีปัญหาสิวนะคะ ที่รู้สึกว่าเป็นปัญหากับการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ การแต่งหน้าที่ยากหรือว่าไม่มั่นใจนะคะ ก็คืออยากให้ลองมาที่ BSL Clinic ค่ะ แล้วก็จะไม่ผิดหวังค่ะ มาที่นี่ครบจบที่เดียวแน่นอนค่ะ